โรงเรียนเพชรนารี สถาบันเสริมสวยและตัดเย็บเสื้อผ้าอันดับหนึ่งของจังหวัดกำแพงเพชร สั่งสมคุณภาพยาวนานกว่า 35 ปี จนก้าวสู่สถาบันเสริมสวยชั้นนำที่ได้รับความไว้วางใจในระดับสากล จุดเริ่มต้นของการรวมตัวของผู้เชี่ยวชาญในด้านเสริมสวย และการตัดเย็บเสื้อผ้า ร่วมกันก่อตั้งโรงเรียนเสริมสวยเพชรนารีขึ้นในปี 2523 โรงเรียนเอกชนนอกระบบ ภายใต้การควบคุมของกระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลคลองแม่ลาย อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร เปิดสอน2หลักสูตรหลัก ได้แก่ หลักสูตรเสริมสวย และหลักสูตรตัดเย็บเสื้อผ้าสตรี พัฒนาการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน
เริ่มต้นมาจากการเปิดร้านเสริมสวย และก็ตัดเย็บเสื้อผ้าเล็กๆ ก่อนปี 2523 บุคคลสำคัญก็มีคุณส้มเช้าสงวนวงศ์คุณน้อยสงวนวงศ์เราก็มีแนวความคิดกันว่าเราควรจะจัดตั้งเป็นโรงเรียน เพื่อให้ความรู้กับเด็กที่อยู่ในชุมชน หรืออยู่ในท้องถิ่นใกล้ๆ เราก็เลยมีการยื่นเรื่องขอจัดตั้งเป็นโรงเรียนขึ้นมา ได้รับอนุญาตจากกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยให้จัดตั้งเป็นโรงเรียนเนี่ยในปี 2523
กว่า 35 ปีนะครับ โรงเรียนเพชรนารีเราได้มีการเติบโตขยายกิจการให้ความรู้แก่นักศึกษาบุคคลทั่วไปนะครับ ในวิชาชีพเสริมสวยตัดเย็บเสื้อผ้า
โรงเรียนเรามีอุดมการณ์สำคัญ 3 อย่าง เราจะสร้างคน สร้างคนเพื่ออะไร เพื่อให้คุณไปสร้างงาน เราสร้างคนนั้นให้มีคุณธรรมด้วย
บุคลากรของโรงเรียนเพชรนารีตระหนักดีว่าการสอนนั้นไม่ใช่แค่สอนเพื่อให้นักเรียนรู้จักอาชีพ แต่นักเรียนจะต้องเข้าใจเข้าถึงเรียนรู้ในศาสตร์ของอาชีพอย่างรอบด้าน และต้องรู้สึกภาคภูมิใจและมั่นใจในศักยภาพของตัวเอง พร้อมเริ่มต้นประกอบอาชีพอย่างมืออาชีพ
มันต้องเริ่มจากผู้บริหารที่มีความจริงใจ ต้องให้ความสำคัญกับงานที่เราทำเนี่ย 100% เรายังมีการพัฒนาเรื่องเกี่ยวกับความรู้ มีการอบรมนะคะ ทั้งผู้บริหารทั้งนักเรียนเนี่ยต่อเนื่องมาเสมอๆ และมีการพัฒนาทั้งด้านตัวอาคาร สถานที่ และก็บุคลากร ให้มีความก้าวหน้าและทันสมัยยิ่งขึ้น
ที่จริงยังไม่รู้ว่าตัวเองจะชอบเย็บผ้าหรือเปล่านะคะรู้สึกโอเคกับการเย็บผ้าระดับหนึ่งเหมือนมาเรียนเพื่อให้รู้ก่อนว่ารู้สึกยังไงกับมันนะคะที่นี่เขาก็สอนเหมือนเป็นพื้นฐานก่อนถ้าเกิดจะไปต่อยอดอะไรยังไงก็เหมือนจะได้รู้ตัวเองอีกที
เขาเรียนก็รู้สึกใจเย็นนะคะ เวลาเราบอกให้เขาทำอะไรเขาก็เข้าใจง่าย แล้วก็ปฏิบัติตามดี บอกครั้งเดียวเขาก็ทำได้เลย
เราจะมีสอนทฤษฎีก่อน ให้นักเรียนได้ปฏิบัติให้รู้เบื้องต้นก่อน ลูกค้ามาเราจะมีการให้นักเรียนทำจริง ปฏิบัติงานจริง
รางวัลและเกียรติบัตรมากมาย เป็นเครื่องการันตีคุณภาพของโรงเรียนเพชรนารี เป็นสถาบันชั้นนำที่สร้างนักเรียนคุณภาพ ไม่น้อยกว่า 600 คน เพียบพร้อมด้วยบุคลากร หลักสูตรการสอน และอุปกรณ์ที่ทันสมัย รับมือต่อการแข่งขันที่เปิดกว้างมากยิ่งขึ้น จากการที่ประเทศไทยก้าวสู่ประชาคมอาเซียน
นักเรียนที่เรียนจบจากโรงเรียนเพชรนารีไปเนี่ยจะได้วุฒิบัตรตามที่เรียนในแต่ละระดับ เรามีกิจกรรมหลายๆกิจกรรมนะคะที่ทำให้เด็กนักเรียนที่มาเรียนกับเราเนี่ยได้แสดงแนวความคิดแล้วก็พัฒนาตัวเองด้วยให้เข้าประกวดไม่ว่าจะในระดับจังหวัดในระดับประเทศได้รางวัลไม่ว่าจะรางวัลดีเด่นรางวัลยอดเยี่ยมหรือรางวัลชนะเลิศ
ก้าวต่อไปของเพชรนารี คือการก้าวสู่สถาบันชั้นนำการเปิดกว้างการศึกษา เป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาคุณภาพให้ทัดเทียมในระดับสากล เพชรนารีจะไม่ได้เป็นเพียงโรงเรียนเสริมสวย แต่จะเป็นสถาบันเสริมสวยที่มีประสิทธิภาพ
นักเรียนที่จบไปจากโรงเรียนเพชรนารีมีจำนวนมากทุกๆคนสามารถเอาวิชาความรู้ไปประกอบอาชีพเพื่อหาเลี้ยงตนเองได้ทำให้แต่ละคนเนี่ยมีธุรกิจเป็นของตัวเอง
ปัจจุบันเราได้รองรับนักศึกษาจากต่างประเทศ พร้อมที่จะลุกโดยส่งนักศึกษาไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศ
เพชรที่เป็นเพชรแท้ คือเพชรคุณภาพ เพชรนารี
เรื่องเสริมสวยและตัดผ้าไว้ใจเรามาเรียนที่โรงเรียนเพชรนารีสิคะ